หนึ่งวิธีนะคะที่คุณจะมีรายได้เพิ่มในทันที คุณรู้ไหมตอนนี้เนี่ยหน่อยล่องเรืออยู่ที่ปารีสนะคะโซนที่หน่อยนั่งเนี่ยเป็นโซนด้านหน้าเรือที่เป็นแบบ premium service ก็คือแพงกว่าปกติเขาจะมี สาม ระดับ ระดับทั่วไป ระดับกลางที่นั่งติดกระจก แล้วก็ระดับนั่งติดกระจกด้วย แล้วอยู่หัวเรือด้วย ทุกอย่างคือราคาต่างกันหมดเลย สมมุติถ้าคุณอยากนั่งหน้าใช่ไหมแล้วติดกระจกด้วย ราคาแพงสุดก็มีราคาสูงที่สุด แล้วก็ระดับกลางนั่งติดกระจก แต่ตรงไหนของเรือก็ได้ก็อยู่ในระดับกลาง กับทั่วไปก็คือตรงไหนของเรือก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเทคนิคนี้นะคุณเอาไปปรับไปใช้กับธุรกิจของคุณได้ก็คือมีโซน วี ไอ พี และโซนที่ไหนนั่งเนี่ยคนเต็มเลย จะมีคนบางกลุ่มที่ยอมจ่ายให้กับ วี ไอ พี เขาจะชอบที่จะอยู่ วี ไอ พี จะชอบที่จะได้ความชัวร์ว่าเขาจะเห็นวิวแน่ๆ และนี่ไหนก็คือหนึ่งในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบว่าลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กับธุรกิจคุณดูก็คือมี วี ไอ พี ให้กับลูกค้าของคุณด้วย เพราะจะมีคนบางกลุ่มที่ชอบอะไรแบบนี้ แล้วก็เขาก็ยอมจ่ายแพงกว่าคนปกติด้วย เพราะเขาต้องการความชัวร์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปคิดผลิตโซน วี ไอ พี ให้กับลูกค้าของคุณนะคะ แล้วก็เทคนิคนี้นะจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มได้ง่ายมากเลยนิดหน่อยรับประกันการันตี ไม่ว่าจะเป็น Business Class หรือที่นั่ง วี ไอ พี หรืออะไรก็ตามที่เป็น วี ไอ พี นิดหน่อยชัวร์การันตีจากการทำธุรกิจของตัวเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเต็มก่อนชาวบ้านเขาเสมอนะคะ แล้วเอาไปลองใช้ดูสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ